แอลบานี่รีสอร์ท ห้องพักอิงธรรมชาติ สำหรับผู้ที่ชอบเกมกีฬาในการตกปลาริมเขื่อนแก่งกระจาน สถานที่สะดวกสบาย มีลานอเนกประสงค์กว้างขวาง สามารถจุคนได้เป็นร้อย แอลบานี่รีสอร์ทมีเขื่อนเก็บน้ำส่วนตัว ไว้เพื่อ ให้ผู้ที่มาพักผ่อนได้มีกิจกรรมทางน้ำในยามว่าง ทิวทัศน์โดยรอบ ติดขอบแก่งกระจาน สามารถเดินไปที่ชายหาดของอ่างเก็บน้ำแก่งกระจานได้อย่างใกล้ๆ ในขณะเดียวกัน ทางแอลบานี่รีสอร์ท มีเรือสำหรับ ให้ผู้ที่ชอบ ขับเรือเล่นในเขื่อน ไว้คอยบริการ นักท่องเที่ยวจะมีทั้งหลายกลุ่ม บางกลุ่ม จะมาตั้งเต็นท์ เล่นกีฬารอบกองไฟกันในพื้นที่ สำหรับห้องพัก สร้างมาด้วยความเหมาะสมลงตัว และความเอาใจใส่ดูแล พร้อมอุปกรณ์ครบครัน